นะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ก็วันหยุดครับผมก็มากันหลายคนอยู่ครับ ครับ หลายคนอยู่ครับ ไอ้คนนี้ก็เจ้าเจ้าเก่าหน้าเดิม คนนี้ก็คนเก่าคนแก่ของบ่อ อ่าครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวให้อีกคนหนึ่งเป็นตากล้องให้นะครับผม
นี่ถ่ายแล้วใช่ไหม
อ่าถอยถอยนู่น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  เอาเอาลูกถ่ายลูกถ่ายลูก เอาละเอาละเอาละรู้แล้วครับ โอ้ตัวใหญ่แล้ว โอ้ตัวใหญ่แล้วอุ้ย นี่ครับ
โอเค
รถครับตัวที่สองครับผม
โอเค โอเคได้แล้ว
ตัวที่สอง อ่าตัวที่สองแล้ว ตัวแรกถ่ายไม่ทัน เอานะ
โอเคโอเคเอาเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมันจะหลุดก่อนโอ้
อ่า อ่าถ่ายถ่ายไอ้
อืม
นั่น
อืมอย่าเพิ่งดิ้งดิ
เออ อ่าแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายรอบรอบนะรอบรอบรอบเลย รอบเลย
โอเค
อ้าวมาอีกแล้วครับคนหนึ่งนะ
อืม
เอามามา
โอเค
เอาตายกู
ตา
โอ้พี่น้องครับโอ้ยตาตากล้องมือใหม่
ตากบ
อ่าก็ให้ชมตัวแรกก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อย ดูกันต่อไปครับผม ก็วันที่ก็มากันหลายคนอยู่ ผมก็อ่านะครับ ผมก็ได้ตัวมันหมานเหมือนเดิมครับ นี่ครับสองสองตัว อ่าผมสองตัวสองตัวโลกว่าเหมือนเดิมนะครับ อ่า มือสมังเวกครับ ไอตัวเล็กๆก็ก็คนนี้ครับ นี่ครับเสื้อเหลือง
<laughs>
อ่าตัวเล็กๆเนี่ยครับไอ้เสื้อเหลืองครับผม ผมก็สมังเวกครับสองตัวสองโลสองตัวโลกว่าครับ อันนี้ก็มือใหม่ครับผมมือใหม่ให้เมื่อกี้ให้เป็นตากล้อง โอ้อ่าเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยค่อยดูฉากต่อไปครับผม
ใจเย็นๆเดี๋ยวหาไม้มันเสียบ
อ่านะครับช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาสองนาฬิกาครับผมเป็นวันอาทิตย์
เดี๋ยวถ้า นั่นนะมันเริ่มกินแล้วนะถ้ามันตึงพี่หมุนนี่นะ
วันที่สี่ของเดือนเม
พี่ใหญ่
ษายนของ
พี่ใหญ่หมุนนี่นะ
สองห้าหกสี่ครับผม
ยกขึ้นแล้วก็หมุน
สองโมงเช้าครับ
ตกปากได้ที่ไหนล่ะ
ก็หมุนอย่างเดียวพอแล้ว
วันนี้ก็
หมุนที่ไหนอ่ะ
ผมก็ลืมขาตั้งกล้องมาครับผม อ่าลุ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 ผัดดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ย โอ้ยดึงแล้วพี่น้องโอ้โหโตห้ากิโลครับพี่น้องเอาเอาครับ
โอ้ย
เกาะไส้มาเลยครับ
ไอ้ใส่
โตอย่างใหญ่เลย
ใหญ่
ใหญ่มาก โอ้ตาย
โอ้
โตอย่างใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเกาะไส้มาเลย เออขอไต้มาแล้วไม่มีใครสู้ได้นี่ เนี่ย ไม่มีใครสู้ได้นี่ โอ้โห
เออ
โอ้ยแหมเอา ตากล้องก็ตากล้องใหม่ครับ โอ้ย ตากล้องมือใหม่ด้วย ก็ปิดมือปิดตากล้องบ้างคว่ำขึ้นฟ้าบ้างลงดินบ้างครับ อ่าอย่าถือสาผมนะครับผมขอขออภัยด้วย อ่ามือใหม่ครับมือใหม่ครับนี่ครับ มือใหม่เป็นตากล้องให้ครับ พี่น้อง อ่า <laughs> อ่าไว้ไว้ดูเป็นจอดไปนะครับผม เรือมึงเก่งเลยขาตั้งกล้อง นะครับพี่น้อง อ่าลองวันนี้ก็ลองให้มือใหม่หัดตกปลาดูครับผม มือใหม่ครับมือใหม่ครับมือใหม่หัดตกปลาทั้งหัดเป็นตากล้องด้วยโอ้โห สุด สุดมันเลยอ่ะ นี่ครับตัวเก่ง ได้มาตัวแรกเหมือนกันครับ ตัวขนาดเท่านี้ครับ ลองสามนิ้ว อ๋อก็ หาเวลาหาเวลาว่างเว้นมาตกครับผม ก็ ตกกันเรื่อยๆนะครับผม อ่าก็ อ่ามีคอมเมนต์มาก็ว่าบ่อปลาลุงแดงครับผมพี่น้อง ปลาชุดหลังมานี่ก็มีแต่ไฟใหญ่งั้นนะครับผม นี่ครับผมก็ได้ขึ้นมาสองตัวก็ สองตัวก็โลกว่าครับผมแต่คนเสื้อเหลืองเนี่ยก็โอ้โหใหญ่กว่าผมเลยครับตัวเดียวสามกิโลเลย ใหญ่กว่าผมอีกตัวเดียว
เย็ดหมาตาย
<laughs> เอออ่าเดี๋ยวคอยดูเป็นช่วงๆไปนะครับผมวันนี้ลืมขาตั้งกล้องมาครับผม
เหยียบหมดแล้วมั้ง ไปแทนหน่อย
อ๋อ เมื่อกี้ก็กล้องมีปัญหาครับผม อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อยู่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 
อ่ากล้องระบบกล้องก็ขัดข้องครับผม ออกมาแล้วครับโอ้ท่านรองขึ้นมาครับท่านรอง เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยครับ ครับผม ก็ระบบกล้องก็ขัดข้องครับผมก็ก็ โอเคครับปลดเลยครับผม โอ้ยตายตายตายขัดข้องระบบกล้องเมื่อกี้
เข้าเรือละ
อ่าเดี๋ยว อ่าเอาเอาเร็ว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  มืออย่าวางกล้องดิ นี่ครับ
โอ้สุดยอด
ท่านรองครับท่านรอง
ท่านรองท่านรอง
เอา อ่ามามาเลยมาเลยมาเลย
ดูแล้ว โอเคโอเคโอเคมันดิ้นอยู่ โอเค อืม
เอา ตานะครับลืมถ่ายครับผม ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ โอ้โหตัวเป็นกิโลเลยครับพี่น้อง อ่า ไปสวยเลยครับผม
บ่อตกปลาลุงแดงนะครับ
อ่าบ่อตาอ่าครับบ่อปลาลุงแดงนะครับผมไฟสวยครับ อ๋อนี่ก็ขาประจำครับ ของผมก็ดึงเอาดึงเอา สงสัยมองไม่เห็นทุ่นมั้งครับ อ่าก็ เอาไว้เรื่อย อ่ะ
เอาแล้ว
เมื่อตากล้องเมื่ออย่า
<laughs>
เมื่ออย่าอย่าบังตากล้องนี่
เอาเดี๋ยวจับไป
อ่า
โอเค
สงสัยวันนี้มั่วชั่วกันไปทั่วเลยอ่ะ
มั่วชั่วเลยเนี่ย
อ่าวันนี้วันวันนี้ถ่ายคลิป
อ้าวมั่วเฉยๆก็พอละอย่าไปชั่วเลย
เมื่อวานเหรอ
<laughs>
เมื่อวานไม่ได้มาครับ แต่ว่าแต่วันนี้ถ่ายคลิปมันมั่วชั่วกันละวันนี้
แมว แมวดำ
อะไรถ่ายอะไรถ่ายแมวไง
<laughs> ใช่แมว แมวดำ
ถ่ายได้ถ่ายแมวแล้วเนี่ย อ๋อถ่ายบ้างเหมือนกันนะถ่ายแมว
<laughs> ไปแล้ว
อ่าแล้วดูฉากต่อไปครับผม
แมวดำหายากนะ